นะครับ แล้วหนึ่งในคำพูดนั้น ซึ่งดุจเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ก็คือคำว่า ไม่มีเลย ทั้งหมดเลย ทั้งหมดนั้น อะไรแบบนี้นะครับ แล้วพี่ก็เจอเขาให้แล้วนะครับหนึ่งอันนะครับ โอ้โหไม่มีบทบาทหลายคนบอกให้พี่มันบังเอิญหรือเปล่ามันมันก็บังเอิญบ่อยเลยกันนะ พี่พี่ต้องให้ข้อข้อสังเกตนะ นะครับถ้าเกิดว่าจำได้เนี่ยมันดีมันดีมากๆจำได้อ่านหนังสือมามันดีมากๆแต่ถ้าจำเป็นนะครับคำพูดเหล่านี้อาจจะช่วยน้องๆได้ในยามคับขัน อ่าไม่มีเลยนะครับ หรือแน่นอนเลยนะครับอะไรแบบนี้นะครับที่มันเป็นการ สุดโต่งนะครับโอกาสที่ผิดจะมีสูงนะครับและข้อนี้ก็ผิดด้วยนะ โอ้โหนะครับทีนี้มันก็จะเหลือนะครับเนี่ย อ่างั้นคอควายพี่ตุ๊กก็ไม่ต้องพิจารณาแล้วนะนะค่อยๆดูนะครับคือ คือที่ที่ทำให้ดูอย่างนี้เนี่ยนะมันจะมีหลายข้อนะ อ่ามันจะมีหลายข้อนะครับพี่ไม่ได้บอกว่ามัน พี่ไม่ได้บอกว่ามันดีนะ เดี๋ยวน้องจะไม่เข้าใจนะคือพี่ตุ๊กไม่ได้บอกว่าทำอย่างนี้มันดีนะครับแต่เป็นแต่ว่า อย่างไรก็ดีเวลาอยู่ในสนามสอบจริง มีคนที่ไม่พร้อมอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับจะเป็นวิชาอะไร ก็ตามนะครับมันมีการเดาเกิดขึ้นแน่นอน นะครับการเดามีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับจะมากหรือน้อยและจะเป็นวิชาอะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับกอไก่กับขอไข่นะครับจะตัดสินยังไงนะครับเราก็ลองดู อันนี้นะพี่ตุ๊กบอกเลยว่านะครับถ้าเกิดว่าน้องได้ดูรูปอะไรบางอย่างนะ แบบเปิดหนังสือชีววิทยานะครับดูรูปดูอะไรบางอย่างเนี่ย น้องจะค้นพบว่านะครับตรงเนี้ยนะครับถ้าน้องดูนะ มันมีสองหน่วยย่อยประกบกันนะแค่นั้นนะครับแล้วจบเลย แม้ดูรูปผ่านๆเปิดผ่านๆว่ามันเห็นมีสองก้อนประกบกัน นะครับดูรูปพอนะ นะดูรูปพอนะครับแล้วจบเลยนะครับ จบเลยนะครับถ้าแค่ดูรูปว่าให้มันมีสองชิ้นประกบกันเนี่ยคือจบเลย